Try to tell you no, but my body keeps on telling you yes. I try to tell you stop, but your lipstick got me so out of breath.
สวัสดีชาว Minecraft ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ตัวเอง แล้วก็อยู่กับคนโฟกัสนะฮะ ที่ยังแอปยิงไม่เลิกนะ
ก็แค่ก็แค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
พอแล้วครับ แอปยิงไม่เลิกมันไม่ดีฮะ เดี๋ยวมันเป็นจริงนะ
อ๋อเหรอ
<coughs> ตอนนี้เราอยู่กับ map Survival นะ เอาชีวิตรอดนะ ซึ่งเราจะให้ใครอยากเล่นเดี๋ยวส่งแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะ แบบนี้เป็น map คล้ายๆกับเกาะที่ใหญ่มากนะ เกาะใหญ่มาก ใหญ่มากๆฮะ มีภูเขารอบๆด้วย ใช่ภูเขาหิมะนะ ใช่ map ไม่โหลด อ่ะโฟปะ เอาชีวิตรอดปะ โฟ มึงไปไหนเนี่ย
อ้าวไปงู้นเหรอ
เออ มึงเห็นบ้าน NPC ไหมนะโอ้โห ตีไปตีไป ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดี โอ้ ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ รู้สึกลุงแกยังไม่พอใจเท่าไหร่นะ เราชาวต่างชาติมา
ลุงเขา
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ลุงเตือนนะ
ชาวต่างชาติทักทายได้แค่ฮัลโหลฮะ ฮัลโหล
โห
ฮัลโหล
ปลาย่างเอาเอมเมอรัลด์หนึ่งอันจะบ้าเหรอ
รู้วันนี้นี่ เอา ไม่คุ้มอ่ะ ไม่คุ้มเลย
กาวเวล
ไม่คุ้มอ่ะ เดี๋ยว เอา หาเดี๋ยวมันน่าจะมีนั้นดิ บ้านตรงไหนมีกล่องวะ
อ๋อลงถลุงแร่
ลงขลุงแร่ ลงขลุงแร่อยู่ไหน
นี่นะ
ฮะ
รู้สึกว่าที่นี่จะไม่มีลงถลุงแร่
ใช่แล้ว รู้สึก ไม่ใช่ มันไม่ใช่รู้สึกอ่ะ มันไม่มีเลย เดี๋ยว เราจะเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่วครับ
ผมยังหาฟาร์มไม่เจอเลยเนี่ย
โอ้โห ฟาร์มเข้ามาคุณก็เจอแล้วไง เข้ามาเจอ ฟาร์มข้าวอยู่ทั้งสองอัน ข้างหลังนี่ก็ฟาร์มข้าวอีก เดี๋ยวผมเคลียร์ตัวนี้
มันมีรั้วแล้วเหรอ
เยส โอ้แม่งเริ่ม 20แล้ว โอ้โห ตายยาก ตายเย็น ตายยาก ตายเย็น เยส ได้แล้ววะ ได้รอ pork chop ด้วย
ถ่ายคลิปอยู่
เยสโฟตีไปปลูกคืนนี่แหละ เราแค่มาอาศัยเขาอยู่เนี่ย เรามาอาศัยเขาเพื่อหาข้าวกิน ไม่สนแล้ววะ ตีแม่งทิ้งหมดเลย
พอดีว่า
ว่า
เราไม่ได้รวยเราไม่ได้ชั่วขนาดนั้น
อ๋อ นี่กูว่ามึงชั่วอะไรเนี่ย ชั่วอะไรนะแม่งขโมยข้าวเนี่ย
โอ้คืนให้อ่ะ
เย้ได้ขนแกะหนึ่งอันเว้ย ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ก่อน
ต้องบอกด้วยนะว่าเซิร์ฟเปิดแบบไหนอะ
อ่ะ เปิดเล่นไง
บักกิตนะ
เปิดบัคกิตนะครับ
อ๋อ
เรื่องไงเปิดแบบธรรมดาครับมันอยู่ไม่ได้
ประมาณ อยู่ไม่ได้
เปิด ใช่แล้ว เปิดแบบธรรมดามันโอ้ยกิ๊กป๊อกมากเลยอะ ทำอะไรก็ไม่ได้โอ้โห
<laughs> มันเหมือนกับไร้ความสามารถในการเล่น Minecraft หรือยังไง
ใช่แล้ว หนูขนาดพิมพ์ดียังเป็นนักล่าเลยโอ้แอดมินนะมันนักล่าไม่โคตรโหดเลย เอาเยสเอามึงได้ขวานมาจากไหนอะ
แล้วทำไมกูเป็นแอดมิน
แคกมังแคกมัง เดี๋ยวทำขวานก่อนถึงได้ผลผลิตดี เดี๋ยวดีโฟเราคิดก่อนนะครับบ้านที่ไหนดีคิดก่อน
หินนะ นี่มันหินอะไรเนี่ย
ฮะ หีไอ้ไม่ใช่ หินไหนอะไร ไอ้นี่แม่งเอาแล้วไง <coughs> อะไรนะ เอาโฟทำไม่ขุดแล้วเหรอ โฟ
ดูดิแท่งอะไรเนี่ย
หินไง
แล้วเกิดเนี่ย อ้าว
เกิดยังไง
อ้าว อ้าววางไม่ได้วะ
ตู้วางได้ อ้าวขึ้นไม่เดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้ไงวะ
นี่ถ้าเกิดเป็นเนี่ยเหมือนอะไร
คิดกันนะเหมือน ไอติมเหรอ
แล้วเกิดมีเนี่ย
มีอะไร
ขนลุงลัง
ขนลุงลัง เดี๋ยวนี่กูพยายามไม่คิดให้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะมึงจะพยายามให้กูคิดอีก โอ้ยนี่ตีทิ้งมาตีทิ้งหมดเลย โฟเราทำมาให้เราจะทำบ้านที่ไหนดีวะ
อ๋อไม่รู้
เนี่ยแม่งมีเกาะหิมะด้วยอ่ะแม่งสูงเฉียดฟ้าเลย
ผ่านปีใหม่ไปจะทำอะไรดีวะเนี่ย
ผ่านปีใหม่ไปกูก็นอนข้ามปีไง มุกนี้ครับโฟไว้เจอ เราไว้เจอกันปีหน้านะเพื่อน
อ่ะแล้ว
ไว้เจอกันปีหน้า
ปีหน้ายังไม่ปิดเทอมเลย
หิวข้าวอ่ะแม่ง
เนี่ย อ้าวมีข้าวด้วยตรงนี้
เอ้าตานี่คุณตาถึงไหมเนี่ยตาไม่ถึงเลย ก็บอกว่ามีแต่ทีแรกละ
สายตาสั้นครับ
แป๊บนึงขอไปใช้กล่องครับในบ้าน NPC ก่อน เฮ้ยทำไมจมอ่ะ เอ้าทำไมเดินจมมันเนี่ย
เป็นที่เหลือเปล่า
อ่ะ
<laughs> มันบั๊กอะเด็ก
อ่าฮะบัก เฮ้ได้ขนมปังมา3 อันนะ วันนี้เราจะมาหาบ้านอยู่ให้ได้ก่อน
วันนี้เป็นไม่แน่ ไม่แน่ ไม่อะไรวะ
พูดเลย
ไม่เข้าใจเหมือนกันหรอกูพูดอะไรไม่รู้
โอ้ประสาทแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวไปหาบ้านแถวนี้ให้นะ
เนี่ยยังไม่ได้กินมาม่าเลยเนี่ยโอ้โหต้มมายังไม่ได้กินเลย
เออลองอื่นก่อนค่อยกิน
โอ้โหน้ำร้อนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
เอา <laughs> เวน เดี๋ยวมันน่าจะมีที่ดีกว่านี้ดิ ก่อนโหลดแมปมายังดูแมปไม่ดูแมปไม่ทั่วเลย
ไม่ดูล่ะ ดองโหลดมาดอง
อะไรซิงเมื่อกี้วะ อะไรเด้งมาหน้าจอค้างเมื่อกี้
แฟนคุณทักมาเปล่า
ไม่รู้เลยรู้สึกเป็น <coughs> กระตุกกระตากอะตอนนี้ เอ้ยนี่แถวนี้น่าจะดีแถวเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เราจะทำการโดวัตโต NPC นะฮะ
โอ้แม่งมีหน้าต่างก็ไปเด้งขึ้นมา
โดหมดนะโดหมด
นี่โฟแถวนี้น่าจะเป็นทำเลดีเนี่ยแถวเนี้ย หรือว่าทำติดกับบ้าน NPC นะเอาแบบเรามีเพื่อนบ้านนะไหม
แล้วผมจะออกไปไงวะเนี่ยอ๋อนี่
โอ้โห เอา
เราโอ้
โฟเอาหาย
เมาส์เลื่อนเมาส์เลื่อนเมาส์ลื่น
เอาเลย
เมาส์นี้มันดีจริงๆอ่ะลื่นมาก
<laughs> มาหาบ้านอยู่หาบ้านอยู่ มาหาบ้านหาบ้าน เนี่ยโฟตรงนี้ใกล้น้ำอะไรเนี่ยสวยแล้ว นี่ไงกระท่อมกระต๊อกตรงนี้ได้เลยเนี่ยกระท่อมมา เนี่ยโฟแถวนี้ไงสวยเลยเนี่ย
มืดตอนไหนเนี่ย
อ่ะ
มืดตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
โอ้ยนี่ตาแม่งไม่ถึงตาถั่วมากเลย ถั่วเนี่ยฟาร์มข้าวละเห็นมั้งตอนแรก มีฟาร์มข้าวตรงนี้ต้นไหนอ่ะเออถั่วรอบที่หนึ่งครับนี่ถั่วรอบสอง เอาโฟทีพีมานะ หาบ้านได้แล้วมั้ง ทำที่ขุดก่อน
ทำที่ขุด
นี่ไม่เห็นมีอันนี้แหละ
สี่
ไปเดี๋ยวโฟขอหินหน่อยดิ
หินไหนอะแป๊บนึงไม่มีอ่ะ
เอาน้ำขุดอะไรเมื่อกี้
หิน
โฟมาดิที่มาเร็ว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 
เข้ามากัดหรอก อยู่แค่นี้เอง
โฟไม่เสียงค่อยลงวะ
ค่อยอะไร
เสียงค่อยลงอ่ะ มาแดกแม่งเหรอ มาข้างหลังนี่เร็วข้างหลังข้างหลัง ทำอะไรบ้าน NPC อ่ะทุบทำไมอ่ะ
เราจะทำการแกล้ง NPC กัน
กูว่าไม่แกล้งมึงโดบ้านมันโอ้ เดี๋ยวลุงเขาก็โกรธหรอกนะ
ลุงเขาโจไม่ใช่นั่นของ IRPG
ลุงโจโจ้อะ จุกมึงอันตีอัดแม่งอะมามึงโดนกูจัดเต็มมึงเรียบร้อยมึงเรียบร้อย โอ้มึงยังแพ้ครับ
skeleton โอ้ยิงไม่ได้หิว
<coughs> นานขาดแล้ว เดี๋ยวดีโฟมานี่เอาไปไหนวะโฟมานี่ข้างบนเนี่ยเอา
กินขนมปัง
กล่องครับทำทำไมเล่าข้างหลัง
ไม่ได้ทำไปโดมา
เอาเหรอ อูซอมบี้แม่งมีผ้าพันแผลด้วยโหดสัตว์เลยมานี่ข้างหลังข้างหลังเนี่ย
สปอร์ตัน เอ้าผีหาย นี่ของแท้ ฮันเตอร์
อันตีโต้ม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 อ่ะเรียบร้อยจบ
เอ้าคุณแย่งคิวอ่ะ
อู้
คุณลาด
ไปแล้วไม่อยู่แล้วแม่งเจอยิงอ่ะ
เอ้า creeper
โอ้แม่งปักไหลโอ้เจ็บเอ้ย
creeper มา
creeper ปากเป็ด ปากเป็ด ปากเป็ด
ต้องใส่แว่น
ของฉัน creeper ปากเป็ดเว้ย
creeper ใส่แว่น
เรียบร้อย
เดี๋ยวจะแพ็กแม่งแปลก
เฮ้ยโฟฮานูปักหัว
ๆไหน
ปักคาหัวเลย
โอ้ย
คาตาเลย
เจ็บนะเนี่ย
<laughs> เออตรงนั้นแหละข้างหลังเดินตรงนั้นแหละ เนี่ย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 มาเนี่ยมาเนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยเนี่ย
เจ็บเนี่ยเจ็บหัวมากเลยนะ
เนี่ยขุดเข้าไปเลยขุดเข้าไปเลย เราไปทำบ้านตรงนี้กัน ขุดเข้าไป ทำไมฉันไม่มีฮะขอหินหน่อยดิสามัน หินมา3ก้อนนะครับ มา หินครับหินเอาดินมาทำไมครับหิน เยี่ยม กล่องครับ
หินเหรอ
กล่องครับตีทิ้งอย่างตรงนั้นนะ
ตีทิ้งแล้ว
เพราะเราทำมาหนึ่งพอดี
การหินใช่ไหม
อ่าฮะ
หิน
เออรู้แล้วว่าหินขุดหินอยู่รู้แล้ว ลุงนี่เป็น miner โฟลองพิมพ์ดิ ได้ job อาชีพยัง
ยังไม่ได้จ็อบเลย
job ดิ miner ดิ ห้องโคตรแคบอะ ทั้งแคบทั้งมืดนะครับ
ทำไมจ็อบไม่ได้วะ
จ็อบจอนนะครับไมเนอร์ จ็อบจอยไมเนอร์ เขาร่วมอาชีพนักขุดเหมือง
ยังทำไมมันไม่ได้ฟะ
ทำไมฉันทำท่าล่ะ ลองพิมพ์นี่พอพิมพ์อะไรแล้วพิมพ์ดิ แล้วดูฉันพิมพ์ฉันมีนี่ขึ้นด้วย
เอ้ยทำไงพิมพ์ไงอ่ะลืมหรือว่าเราพิมพ์ผิดก็ไม่รู้
นี่ไง
แล้วก็เขียนถูกไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไหน ไหนพิมพ์จุดมาดิอยากรู้
มันบอกอะไรอะ The job you have select does not exist อ๋อกู job อยู่แล้ว
เอา เจริญ <coughs> ทำไมมันไม่ขึ้นมา ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
อย่าไปคิดมากก๊อฟมีบางอย่างอยู่ข้างหลังคุณ
เฮ้ยอะไร เฮ้ยแมงมุมตกน้ำใช่ไหม
ไม่รู้ผมมองไม่เห็นขนาดนั้นหรอก
เอาล่ะ
อ้าวทำไมอยู่ริมทะเลอ่ะเนี่ย
ถูกริมทะเล
เป็น
ริมตลิ่ง
ตับ เฮ้ยแมงมุมว่ายน้ำเย็ด ไปเกาะนู้นใช่ไหม
ไปทำไมเล่าแล้วมันเกาะกลางทะเลใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยแจมมาเกาะกลางทะเล เดี๋ยวเราก็จะสร้างบ้านพักตากอากาศตรงนั้นครับอย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งกระแดะครับกลับมาก่อน
กระแดะแล้วทำไมมีกวดด้วยเนี่ย
เอ๊ะทำไฟทำเตาดีกว่า โหเตาแม่งโหดสัตว์เลย เรามีรสนิยมแปลกๆครับเตาแม่งต้องอยู่อย่างนี้นี่ครับแม่งโหดสัตว์เลยกูใส่เครื่อง <coughs> กูใส่ของเผาใส่ตรงไหนวะ
ผมก็มีท็อตอะ
เอามาจากไหนหมู่บ้าน NPC
จะเหลือเหรอ
เอามาจากบ้าน NPC ทำไมฮะ ปักบ้านครับปักบ้านต้องการให้ปักบ้านนะครับ มันมืดอะ
อ้าวท็อตหาย
เรางานเซิร์ฟเรามาเคลียร์ขยะเองนะเว้ยลืม เซิร์ฟเรามันเคลียร์ทุกๆกี่นาทีไม่รู้อะ ระวัง
ทุก3 นาทีมั้ง
ไม่รู้ดิ อย่างครั้งที่แล้วจำได้เลยกู ทุบกล่องทิ้งใช่ไหม ทุบไปพอทุบกล่องแล้วลืมเก็บของเก็บของไม่หมด แม่งมันเคลียร์หายหมดเลย
มันก็สวยไปฮะผมก็ช่วยอะไรได้ฮะ
งั้นบ้านพักของเราคงเป็นนี่ก่อน นะ นะวันแรกแค่นี้นะนะ
ยังกระซองยังกระซอง
ส่องบ้านแปะกันเลย
ซอง
สำหรับวันนี้คงจบเป็นเท่านี้นะ ครับวันแรก
ซอง
บอกว่าไม่ใช่ซ่อง
Try to tell you no, but my body keeps on telling you yes. I try to tell you stop, but your lipstick got me so out of breath.